พิเชษของเราเนี่ยกำนันหมูนะครับท่านบอกว่ารายการนี้ใครอยากจะเล่นกับทีมหมอนทองวิทยาต้องหิ้วสตั๊ดมาครับแล้วมาคัดตัวได้แค่20
เหม็นอ่านไม่ทันแล้วนะคนช่องนี้ชัดสุด
คนเท่านั้นที่เราเห็นอยู่ใน
ขอบคุณครับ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 ทุกคนนะครับ
สนามขณะนี้แล้วก็ มีการทำการ ซ้อมกันมาอย่างยาวนานเพื่อ
เดี๋ยวถ่ายรอบๆหน่อย
วันนี้ครับ
ใช่ครับแต่วันนี้นี่ก็ต้องขอบคุณยังท่าน
รอบๆนะครับทุกคน ให้ดูรอบๆแล้ว
นายอำเภอแกลงครับท่านอานนท์วงแย้มครับวันนี้
รอบเดียวพอนะทุกคนเดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วนะครับ
เดินทางมาเป็นตัวแทนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับซึ่งท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองท่านนายกปิยะ
รอบๆครับทุกคน อันนี้ค้างหน่อยทุกคน
ท่านก็ มอบหมายให้ท่านนายกสมาคมกีฬา
5,000 กว่าคนครับอันนี้ตัว secret นะ
แห่งจังหวัดระยองครับท่าน
ท่านวิเชียรแกงวิจิตร
ทุกคน
ใช่
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ท่านจะเดินทางมาถึงสนามเทศบาลตำบลชะพ้อแห่งนี้นะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอไหนที่อยู่ในอำเภอในจังหวัดระยองของเรานะครับต้องบอกว่ามีส่วนร่วมกับ
ให้ดูเด็กช้ำคอก่อน เป็นไงเป็นไง ตัว secret ทุกคนตัว secret โอเคนะครับพอแค่นี้นะคน
สนามเทศบาลตำบลชะพ้อแห่งนี้แน่นอนนะครับเอาละครับ
ไม่หันไปไหนแล้วนะ ใครขออะไรก็ไม่หันแล้วนะ
เดี๋ยวอีกสักครู่ให้น้องๆ
แล้ว
จะตามใจแอดแล้วนะ
ได้ วอร์มอบอุ่นร่างกายกับบรรยากาศยามเย็นในวันนี้ครับอังคารที่ 16 ธันวาคม 2568 ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วครับ
แล้วก็ใครที่อยากจะใกล้ชิดอาจารย์สกลบอกว่าวันนี้นี่เดี๋ยวภารกิจของน้องๆหมอนทองวิทยาเสร็จเรียบร้อย
ปิดไม่ จะปิดเหม็นไหมทุกคนปิดไม่เป็นอ่ะเหม็นอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวอาจารย์บอกว่าอยากจะให้น้องๆหรือว่าท่านผู้ชมที่มาอยู่รอบๆสนามชำค้อตรงนี้นี่ได้เข้ามาสัมผัสได้มาขอลายเซ็นนะครับ
ครับ แต่ไม่ต้องลงมาในสนามครับ
ไม่ต้องลงมาในสนาม
เหมือนที่เราดูในทีวีท่านเห็นว่า
ปิดเหม็นปิดตรงไหนทุกคนปิดเหม็นปิดตรงไหน
พอลงมาปั๊บมันทำอะไรไม่ได้ครับเพราะคนมันจะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นท่านอยู่กับที่ครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาทีมงานแล้วก็น้องๆหาท่านถึง
เดี๋ยวผมดูก่อน
ครับ
ใช่ฮะ
ถึงที่เลยนะครับในวันนี้อิ่มแน่นอนครับไม่ต้องกลัว ใหญ่ของโรงเรียนหมอนทองวิทยาไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วครับทีมนี้คือทีมที่ยกชุดรองแชมป์ 7 HD มาทั้งชุดเลยครับ
แล้วก็ต้องบอกน้องๆนี่เดินกันจะทุกวัน
ครับ
เมื่อวานซืนนี่อยู่ที่ภาคใต้
ปิดยังทุกคน
ครับผม
เมื่อคืนอยู่กำแพงเพชรวันนี้มาอยู่ระยองเพื่อแฟนบอลของจังหวัด
โอเคปิดเหม็นแล้วไหนนะทุกคนถ้าไม่เหม็นไม่ขึ้นส่งดอกกุหลาบให้ดอกหนึ่งที
ต้อง
ระยอง
ว่าปิดเหม็นแล้วขอดอกกุหลาบดอกหนึ่งจะได้รู้
บอกว่าเหมือนกับที่ติดตามในโซเชียลนะครับน้องๆเดินทางแข่งขันกันที่จังหวัดพังงา
ว่าผมปิดไหมผมปิดไม่เป็นอ่ะ โอเคปิดแล้วใช่ไหมโอเคโอเคโอเคครับพอแล้วครับพอแล้ว
ไปแข่งขันที่เกาะปะหีนะครับแล้วก็
ปิดเหม็นแล้วนะโอเคโอเคทุกคน
มาแข่งขันที่ภูเก็ตหลังจากนั้นตีรถ 15ชั่วโมงขึ้นไปแข่งขันที่กำแพงเพชร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กำแพงเพชร
โอเคนะไม่ต้องเถียงกันนะเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปตามใครนะครับตามใจผม
เมื่อคืน 3 ทุ่มยังอยู่กำแพงเพชรอยู่เลยนะครับแล้วก็กลับมาถึงที่โรงเรียนหมอนทองวิทยาถามท่านอาจารย์สกลตี 5
ขอบคุณครับขอบคุณครับ